สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมา แกงเขียวหวานไก่เนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ เออแซ่บๆคือเก้าพี่น้องคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นะ แซ่บๆคือเก่าเบิ่งโน่นี่ แกงเขียวหวานไก่ แซ่บๆ นี่ แกงเขียวหวานไก่แซ่บๆมื้อนี้ท่านผู้ชม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที โอ้พลาด จัดมาจักจานเลยเด้อคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> เออ รอกินนำคุณตา อ่าจักถ้วยเล็กๆถ้วยเล็กๆนะอืม แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อ่าแซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ นี่ คั่วกะทิให้มันแตกมันเนาะ วิธีการเฮ็ดนี่ง่ายๆนะง่ายๆ บ่ต้องไปอันนั้นมันนี่ แล้วก็ใส่กะทิเข้าไปเออบ่แม่นกะทิ นี่นี่แกงเขียวหวานนี่เครื่องแกงเขียวหวาน นี่ใส่เข้าไปเลยนะ ที่เราซื้อมานี่ใส่ใส่เข้าไปนะ อืมอืมอืม แซ่บๆคุณตาวิถีไทย แซ่บแซ่บแซ่บๆนะ แล้วก็คั่วอันนี้เข้าไปไก่เข้าไปนะ อ่า คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เวลาเอามาเปิดเบิ่งวิดีโอเพราะว่าอันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเวลามาเปิดวิดีโอพัดค้างบัดนี้โอ้เออมันก็เลยบ่เห็นขั้นตอนของการทำแกงเขียวหวานเลย เออคุณตาวิถีไทย อืม ขั้นตอนในการทำเขียวหวานเห็นว่าไม่เห็นเลยเห็นว่า คั่วแซ่บๆมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยเอาหางกะทิใส่นะนี่นี่ แซ่บๆคือเกาพี่น้องมื้อนี้นะ อืมอืมอืม เอามันมันอันนั้นเขาก็ใส่น้ำเข้าไปอีกนะ เพื่อมะเขือสุกเนาะใส่เข้าไปเยอะๆน้ำนี่ อ่าเพื่อมันสุกอืม อ่ะคุณตาวิถีไทย รสเข้มข้นเข้มข้นนะเข้มข้นได้ท่านผู้ชมไหม แกงเขียวหวานเข้มข้นเข้มข้น อืม แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ อืม แซ่บๆเหมือนเดิม คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที อ่ะ อืมแซ่บๆ เป็นไดท่านผู้ชม แกงเขียวหวานคุณตาวิถีไทยฮอตใส่แล้วนะ ใส่ใบมะกรูดฉีกเข้าไปใบมะกรูดนี่นะ อืมให้มันหอมหอม ใบมะกรูดฉีก แซ่บแซ่บ แซ่บคือเก้าพี่น้องมานี่นะเออ แซ่บๆคือเก่านะคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที
ประเทศไทยได้หรือไม่นี่ถือเป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าติดตามไม่น้อยนะคะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประเด็นสำคัญที่ท่านนายกพูดกับนักข่าวย้อนหาก่อนที่ท่านจะเดินทางไปประชุมเมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกบอกว่าหลังจากเปิดประเทศแล้วคนไทยทุกคนต้องช่วยกันต้องร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
ใส่พริกเข้าไปสร้างสีสันพริกนี่สร้างสีสันบ่ต้องทุบเนาะ มันไผอยากกินแบบ เผ็ดๆก็เออ คือไผอยากกินเผ็ดๆก็กินแบบมีหมักเผ็ดยำเป็นหน่วยเลยเนาะเอ้ยคุณตาวิถีไทยมื้อนี้แกงเขียวหวานรสเข้มข้นได้นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่เข้มข้นเข้มข้น อ่ามีกระปุ้นสดๆเนาะเอาใส่เออ บิดหูบ่ออกท่านผู้ชมเอ้ยอืมอาทิโท คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็ไม่ผิดหวังทุกที เฮ้ย อืมคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็ไม่ผิดหวังทุกทีแกงเขียวหวาน ยังบ่ทันได้ใส่เครื่องปรุงได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพิ่นบอกว่ามี ยูทูบเบอร์หลายๆท่านบอกว่าเครื่องปรุงใส่ทีหลังเพราะว่า อ่าเนื้อมันสิหัดเพิ่นเว้าเออเนื้อมันนี่สิบ่สุกเออ คุณตาวิถีไทยก็บ่เข้าใจความหมายดอกว่าทำไมมันเนื้อถึงไม่สุก อืม ก็บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่นี่เห็นบ่เนี่ย สีสันเป็นตาแซ่บแล้วได้ท่านผู้ชมไหมเออแกงเขียวหวานรสเข้มข้นไปว่าง่ายๆไป อ่ารสเข้มข้น เออ ใส่น้ำอีกจักหน่อยก็ได้ท่านผู้ชมเพื่อมันเปื่อยเนาะเพื่อมันเปื่อย เพื่อมันเปื่อยอืม มันสิเปื่อย เพื่อมะเขือมันเปื่อยว่าง่ายๆไปให้มันน้ำให้มัน ค่อนๆลงเลยให้มันเละๆจักหน่อยอ่าเตะเข้าโกรสนะ เออเตะเข้าโกเลยว่าง่ายๆไปอ่า นี่เฮาก็สิมาใส่เครื่องปรุงเฮา เครื่องปรุงเฮานี่ก็มีบ่หลายนี่มีน้ำมันหอยนะ น้ำมันหอยใส่เข้าไปเลยนี่ ใส่เข้าไปแซ่บๆน้ำมันหอย น้ำมันหอย ปึ๊บ แล้วก็มีรสดีนะรสดี นี่รสดี ใส่จักน้อยรสดีอย่าใส่หลายมันสิเค็มนะสิเค็ม ใส่จักน้อยนะ แล้วก็มีผงนัว ผงนัวจักน้อยท่านผู้ชม
ตอนนี้ที่ปลูกดอกไม้หวานรายได้นะคะ เที่ยวต้อนรับเดือนใหม่ในปีนี้ติดตามได้กันใกล้กับสิบ
นี่ ใส่ผงนัวจักน้อยนะผงนัว พอให้มีรสชาติจักน้อยนะเออ แล้วก็มีน้ำตาลนี่น้ำตาลน้ำตาลตาลใส่กระปุกนะ น้ำตาลแซ่บๆกะเอาน้ำตาล น้ำตาลจักน้อยอย่าใส่หลายมันสิหวานเกิน อ่ากินจืดยืดชีวิตคุณหมอเพิ่นบอกนะ อืม เดี๋ยวเขาสิซิมเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าว่ารสชาติมัน มีความนัวความหยังนี่ ไปฮอดใส่แล้วเนาะอ่า
ไม่ต้องประสบภาวะขาดทุน
เดี๋ยวเอาถ่วงเอาบ่วงเอาบ่วงมาซิมท่านผู้ชมเอาบ่วงมาชิม บ่วงมาชิม ชิม นี่นี่นี่ซิมซิม อืม โอเคละท่านผู้ชมโอเคละ นะอย่าเอาเค็มหลาย มันพอดีรสเค็มที่มันเค็มจากอ่า เขียวหวานเครื่องเคี่ยวหวานนี่เขาเห็ดเขาสิอาจสิใส่เกลือใส่อย่างแน่เล็กน้อยแล้วเนาะมันก็สิเข้มข้นแน่จักหน่อยแล้ว เอากลับมาปรุงใส่พวกเครื่องปรุงไม่หยังจักหน่อยพอดีพอดีท่านผู้ชมพอดีแล้วนะ พอดี ความหวานก็พอดีนะหวานก็พอดี คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีให้มันสุกมะเขือสุกก็ได้การแหละท่านผู้ชมไอ้ นี่เห็นบ่นี่เอาเบิ่งเบิ่งมะเขือมายิกเบิ่งมะเขือนี่ ถ้ามะเขือสุกก็โอเคนะ ยังบ่สุกยังแข็งอยู่มะเขือยังแข็งนะยังแข็งยังแข็ง เดี๋ยวต้องรออีกประมาณสัก ห้านาทีไป เออห้านาทีเออเฝ้าให้คุณตาเด้อ
ร้อยละศูนย์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าเสนอกระทรวงคมนาคมให้ช่วยลดดีเซลให้เหลือ ยี่สิบห้าบาทต่อลิตร อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการขู่นะคะว่าเดี๋ยวจะยกระดับการเคลื่อนไหวจากจุดนี้ ได้เพื่อ
โอ้ ปาซาม อันนี้คืออะไร พญาเสวต ปา แม่จ๋า พญาเสวตเต็มเลย นี่นี่นี่
เข้าใจแต่มันไม่มีใครใส่
พญาเสวตพ่อซื้อดินมาแล้ว
ไม่เรียกต้นเนี้ย
นี่นี่นี่พญาเสวตเต็มเลย
โอ้ไม่ต้องไปดูหรอกรู้ต้นเนี้ยมันหันได้สองอัน
เอาเลยแยกเหรอเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำวันไหนวันไหนว่างๆมาทำให้
เนี่ย เมื่อเช้ามันจะไปไปอยู่แล้วหนูบอกว่าโอ๊ย มัน
กลัวจะคนจะซื้อเลย
เมื่อเช้ามันจะไปแล้วคราวนี้
เออ
มันไปเห็นในต้นยาวมันก็เลยต้นยาวไว้
เอาต้นยาวตัวนั้นไปอีกเออ
หนูก็เลยบอกนี่มันก็ตัดได้สองต้นที่เนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวแยก
แล้วก็แล้ว
เราไม่ได้ไปไหนแล้วนี่เดี๋ยวมีเวลามาแยกนิดหน่อย สักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
แล้วพอดีมันเห็นต้นนั้นใบใหญ่ยาวมันก็เลยใบนั้นไปราคาเท่ากันไหมมันถามเท่ากัน
อืม เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที คุณตาวิถีไทยนี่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 แกงเขียวหวานอร่อยอร่อยรสแซ่บๆนะ มีขนมจีนสดๆนะมีข้าวสวยร้อนๆนี่นี่ เห็นบอกเข้มข้นท่านผู้ชมนี่น้ำเข้มข้นเลยนะ
ขนมจีนจะทิ้งไปได้ไงแก๊กหนึ่ง
อืม คือเรารอแต่ รอจะให้มันมีอ่ามะเขือสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ มะเขือสุกนี่ก็ได้การเลยนะอืมมะเขือนี่ ยังเหลืออีกน้อยนึงอีกน้อยนึงยังขาวอยู่เลยมะเขือ
นั่น
อืม
โอ้ย สุกเละขนาดนี้แล้วมันไม่เกี่ยวหรอกขาวไม่ขาว
เอาเหรอ อ๋อนึกว่าให้มันดำๆแหล่ๆดำๆน่ะนะ
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นพ่อไม่ต้องแช่น้ำหรอก
อ๋อ
พอหั่นมันก็ดำปีแล้ว
เออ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 
ก็สุกแล้วดิถ้าหั่นมาดำก็สุกแล้วดิ
อืมอืมอืมเอาเอา ได้การได้การมียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้
กดดูนี่
ได้การแล้วเพิ่นว่าเออเละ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 เอา
นี่โอ้โหเละขนาดนี้เลยเนี่ย
มาใส่ตัวนี้ท่านผู้ชมนี่ปิดพึบนะ มาใส่โหระพาเฮ้ย กลิ่นหอม ชวนรับประทานนักแลเพิ่นว่า เชฟกระทะเหล็กแบบนี้ต้องเรียกคุณตาวิถีไทยว่าเชฟกระทะเหล็กแล้วเพิ่นว่าเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ คุณตาวิถีไทยแล้วเพิ่นว่า <laughs> เออนี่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 ท่านผู้ชม เออไม่ใช่คุณตาวิถีไทยแล้วล่ะ
กระทะเน่า
เออ เชฟกระทะเหล็กคุณตาวิถีไทย
กระทะเน่า
เข้าครัวทีไรแหม ก็อร่อยทุกที อืม
กินจักจานเลยเด้อ
เอ้ยเอาเอาเอาครับ แซ่บ แกงเขียวหวานอร่อยอร่อย
โอ้ยกินอะไรเด้อ่
นั นปลาโอ
แม่หอมจังเลยตาป้าตาวิถีไทย
้ ตะโกนมาจากข้างบ้านท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งนู้
กินน้ำเด้อ
เออ <laughs> นี่นี่นี่ไฮไลท์ของงานนี่อยู่ที่นี่ท่านผู้ชมนี่เห็นไหม
ยายแม่มีคนมาซื้อขอ
เออ
ง
นี่นี่แซ่บๆท่านผู้ชม อืม แกงเขียวหวาน รสเด็ดเย็นนี้ ครับท่านผู้ชมนี่แซ่บๆนี่เนี่ยแซ่บๆเออมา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 เด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันท่านผู้ชม